はい皆さんこんにちはเอ๊ะ こんばんはนะครับ ตอนเย็นแล้วこんばんはแล้วกันนะครับ แนะนำตัวอีกรอบนะครับเฟิร์สคุงนะครับเฟิร์สคุงนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาทำการ reaction นะครับ reaction คลิปล่าสุดที่ทำไปก็คือ รายการ Last Idol Thailand นะครับ EP ที่ 1 นะครับ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับก็ดูสดแล้วก็ reaction ทุก EP แต่ว่าไม่ได้ตัด นะครับ เพราะว่ามันมีช่วงแบบฝึกสอนแล้วมันแบบงานวุ่นวายครับ ก็เลยไม่ทำนะครับ ก็เลยลงแค่ EP เดียวแล้วก็หายไปเลย และวันนี้ฤกษ์งามยามดีนะครับ กลับมาอีกครั้งก็คือ เป็นวันที่ Last Idol Thailand นะครับเดบิวต์แล้วนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับตอน2ทุ่มเขาปล่อย MV เพลง Bandwagon นะครับ ซึ่งผู้ขับร้องก็คือ สมาชิกที่ชนะในรายการทั้งหมด 7 คนนั่นเองนะครับ ซึ่งผู้ชนะก็ได้ถ่ายทำ MV แล้วก็วันนี้ก็ปล่อยให้ได้รับชมแล้วนะครับ ซึ่งผมก็กำลังจะรับชมณบัดนี้นะครับ อ่ะก่อนอื่นเราก็พูดเลยว่า รายการนี้นะครับติดตามมาตั้งแต่แรกจนสุดท้ายนะครับ ก็ไม่รู้มันจะมีฉากที่ทำให้แบบเราซึ้งน้ำตาจะไหลไหมแบบว่า ไม่รู้เตรียมทิชชู่ไว้ก่อนนะครับ กลัวเหมือนกันนะครับ คือแบบอินมากเพราะว่าตามมาตั้งแต่แรกเลยนะครับ จนเขาเดบิวต์อะรอมากี่เดือนเราก็ไม่รู้อะ ในที่สุด สิ่งที่เขาทำพยายามกันมาตลอด มันจะได้ออกมาผ่าน MV Bandwagon นะครับ โอเค ถ้างั้น ผมจะดูแล้วนะครับ แป๊บนึงครับ เปิด iPad ก่อน ตื่นเต้นตื่นเต้น 5เปิดมาเจอโฆษณาก่อนนะขำกากเลยลืมเปิดไว้ก่อน อุ้ย แป๊บนึงนะ โอเค1 2 3อู้ชุดอะไรเนี่ย ว่ามีชุดอะไรเนี่ย ไม่ใช่ชุดอันนั้นเนี่ย เห็นจาก teaser อุ้ยมีแบบคนที่แบบเล่นเป็นแฟนคลับเหรอเออเลิศเนาะวู้ <laughs> เอาแบบนี้เลยเหรอ feel แบบ ดารานักแสดงศิลปินอะไรอย่างนี้ บันดัวกง ใช่บันดัวกงโอ้ เออเลิศเนาะ เออ ดูแบบเป็น star นะครับ เฮ้ยต้นน้ำ โอ้ต้นน้ำไมโอชินะครับ ว่ามีอะไร โอ้ยสวยจังลูก เดินมาคนเดียว ว้าวพี่ม่านมุกเออแต่งหน้าไปสิปัดแก้มไปเลยเออ นี่มีมี่ใส่เสื้อ นี่ใคร รันมา เชียร์เชียร์ชอบรันมาชอบรันมา วิซีโมน เออ fierce ไหม วิน้องเจกับน้องไฮเวย์วิไฮเวย์ลูกนี้แบบไม่คุ้นเลยอ่ะ วิเลิศเนาะ ไหนดูซิทำอะไรต่อ อ๋อเต้นด้วยชุดนี้ใช่ไหม เออเลิศเลิศ ทรงผมแบบพี่มันมุกกับไฮเวย์คือไม่คุ้นเลยนะครับ เออแต่ก็ดูเปลี่ยนดีเนาะ เออแสดงด้วยชุดนี้เหรออุ้ยใครยืนดูอ่ะ อ๋อ <laughs> คือพวกเธอยืนดูตัวเองเออเลิศเนาะ เข้าใจอยู่นะมันเคยมี MV ที่ทำประมาณนี้แบบว่า เป็นผู้ชมแล้วก็ดูตัวเองอีกที่แสดงบนเวทีอะไรเงี้ย พูดยากเหมือนกันเนาะแต่เคยดูแบบนี้อะไรอ่ะ เอามาไล่เหรอพอไม่ซ้อม <laughs> อ่า เอออ๋อแบ่งเป็นสองทีมเนาะ แบ่งเป็นสองทีมแล้วก็ซ้อมกัน เจ้าเอ๋ยท่อนนี้ดีมากอะมองกระจก อันนี้คือ ใส่ชุดของ เพลงแล้วนะครับใส่ชุดของเพลง Bandwagon แล้ว อะไรทำอะไรทำอะไรลูก ลงไปเลยจ้า เอามาเต้น โอ้ยอันนี้หรือเปล่าที่เขาไป ที่มันมีออกมาใครไปถ่ายในทวิตเตอร์แล้วลงไว้อะ แจกใบปลิว ก็คือส่วนหนึ่งใน MV โอ้งั้นเหรอ โอ้ยเป็น feel แบบอ๋อแจกใบปลิวซ้อมเพื่อเป็นไอดอลแล้วก็แจกใบปลิว แล้วก็มีคนทิ้งเหรอ อุ๊ยอย่าเศร้าเลยลูก ดูสิแต่ละคนหน้าเหงาหงอย อืม อุ๊ยมีมี่มองกระจกเจ้าเอ๋ย จะถอดชุดอุ๊ยอีกคนมาห้าม ลากไปเลยสิ อ่า อุ๊ยอย่าร้องอย่าร้องทุกคน อืมฉันคืออะไรเหรอไม่ใช่ อุ๊ยขึ้นเวทีละ อ่ามีไมค์นี้เนาะ อะไรอ่ะมันคืออะไรสัญลักษณ์อะไรอ่ะ อุ้ยโอ้สู้ๆ <laughs> ตัวเราอีกคนหนึ่งอะไรอย่างนี้เนาะมาบอกให้สู้ มินนาเดคิว ไอ มันคืออะไรสิ่งที่ใจปรารถนาเพียงแค่ต้องการเป็นที่หนึ่งนั้นใช่ไหม ที่ผ่านมา เออเต้นเต้นเต้น เออเต้นเข้าไปเต้นเข้าไป อ่า รู้สึกมันสวยดีอะฉากหลังแบบ โอ้ย พวกเธอคือใครเจ็ดคนนี้ ตัวของเขาในตอนเด็กเหรอ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อ ทุกคนคือ มันไม่ได้แบบว่าจะซึ้งน้ำตาแตกอะไรแต่ว่า คือเข้าใจแบบว่า มันดำเนินเรื่องแบบว่าไม่ได้แบบ คือมันอาจจะเคยพบเห็นใน MV Idol สักวงอะไรเงี้ยประมาณนี้ทีมเรื่องประมาณนี้แต่ว่าคือมันเป็นการเล่าแบบง่ายๆแต่ว่าเข้าใจแล้วแบบเข้าใจว่าแบบเขากำลังทำอะไรอ่ะ คืออย่างแรกใช่ไหมคือแบบว่า ก็มี ซ้อมมีลองชุด แต่งหน้านู่นนี่นั่นอะไรใช่ไหมเพื่อเตรียมตัวเนาะแล้วก็ เหมือนเข้าใจว่าน่าจะเป็นแบบว่ายังไม่ได้ มีแฟนคลับมากมายแล้วก็แบบว่าอาจจะเพิ่งตั้งวงอะไรอย่างนี้คือเหมือนกับตอนนี้เพิ่งตั้งวงไงแฟนคลับอาจจะไม่ได้เยอะใช่ไหมเขาเลยเปรียบเทียบเนาะแล้วแบบมีการไปแจกใบปลิวเพื่อแบบว่าเชิญชวนให้คนมาดูการแสดงของพวกเขาอาจจะเป็นแบบงานเดบิวต์ของพวกเขาอะไรอย่างนี้ก็ได้ก็เสียงรถดังจังนะครับ นั่นแหละก็เข้าใจว่าประมาณนั้นละมั้ง พอเหมือน มันก็ต้องผิดหวังแหละ ถ้าแบบเห็นใบปลิวที่เราแจก ถูกทิ้งลงพื้นอย่างเงี้ยเหมือนที่ต้นน้ำเก็บขึ้นมาเมื่อกี้จำได้ มันจะรู้สึกแบบ ทำไมเราต้องทิ้งนั่นแหละคือแบบ แต่เราก็พยายามเราเข้าใจว่าแบบเขาพยายามนะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาตีความ MV กันยังไงแต่ว่าเขาก็ยังต้องซุ่มซ้อมอยู่ดีแล้วก็ไปแจกใบปลิวเพื่อแบบหาแฟนคลับหรือแบบให้คนอื่นมารู้จักแล้วก็แบบมาติดตามมาชมการแสดงของเขานะคิดว่าไม่รู้วิเคราะห์ MV ไม่เป็นนะครับมั่วเอาแต่ว่านั่นแหละพอแบบมันก็มีช่วงที่ทุกคนท้ออ่ะ ใช่ไหมแต่ยังไงทุกคนก็ต้องสู้อ่ะแล้วมันเหมือนมี อีกคนนึงใน ตัวของเราอ่ะก็คือตัวเราอีกคนนึง แบบดึงเราไว้ไม่ให้เราแบบ ท้อถอย ใช่ไหมเพราะเหมือนมีมี่ส่องกระจกเมื่อกี้เราแบบว่า แบบจะถอดชุดออกไม่ไหวแล้ว แต่ว่าตัวตนอีกคนนึงอ่ะที่เขาใส่ชุดตอนต้น MV อ่ะมาหา แล้วก็ดึงเข้าไปอีกที่หนึ่งทุกคนเข้าไป และ ไฟทุกคนก็อาจจะติดใหม่ครั้งทุกคนแบบไม่ยอมแพ้ยังไงทุกคนก็ต้องแบบ สู้ต่อไป เพราะมันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรทุกคนก็รอติดตามนะครับ ผมอาจจะไม่มีแบบ วิเคราะห์อะไรได้เก่งขนาดนั้นเนาะ แต่ว่าถ้าพูดถึงแบบงานภาพอะไรเงี้ยผมก็แบบ ผมไม่มีความรู้นะแต่ว่าคือมันดีไงมันดี ผลงานของพี่ปิงใช่ไหมที่แบบว่าเขามากำกับอ่ะทุกคนก็แบบน่าจะรู้จักกันก็แบบมันก็ดีอยู่แล้วอ่ะดังนั้นเราก็เลยแบบไม่น่าจะผิดหวังกับเรื่องนี้เนาะคิดว่าทุกคนก็น่าจะเหมือนกันใครๆก็บอกว่าดียอดเยี่ยมจริงๆมันดูเท่ด้วยอ่ะคือแบบ เราก็แบบกี่เดือนก็ไม่รู้อ่ะที่แบบรอจนถึงวันนี้ในที่สุดเขาก็ได้เดบิวต์แล้วก็มี MV ตัวแรกของวงโอ้ นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับรู้สึกพูดเยอะ โอเคงั้นเฟิร์สคุงนะครับ ขอ กล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้มา reaction อะไรอีกเมื่อไหร่ ก็หวังว่านะครับจะมีเพลง unit นะครับแต่ละ unit เนาะที่เป็น MV ของ EC unit เนาะอย่างของญี่ปุ่นมีของไทยก็ต้องมีแหละ ก็หวังว่าจะได้มา reaction เพลงของ4 unit MV เหล่านั้นเนาะ นะครับยังไงก็ติชมได้นะครับว่าแบบ reaction เป็นยังไงบางทีก็แบบ อารัมภบทเยอะนะครับสาธยายอะไรไม่รู้พูดเยอะแยะนะครับดูแบบ ไม่ <laughs> เป็นเรื่องเป็นราวหรือแบบพูดมั่วๆวิเคราะห์มั่วๆนะครับตามใจนะครับก็ไม่แคร์นะครับจะว่าอะไร โอเคไปจริงแล้วครับสวัสดีครับ มันคืออะไรสิ่งที่ใจปรารไม่เราจะร้องเวอร์ชันญี่ปุ่น僕が欲しいものとはたった一つ願うもの Last I こんな素敵な彼と出会えた奇跡พอละ。